ฝ่ายถูกมีพรบแต่ฝ่ายผิดไม่มีพรบแบบนี้จะสามารถเบิกได้ยังไง แบบนี้เราจะสามารถเบิกได้ค่าเสียหายเบื้องต้นจากพรบรถคันของเราเองนะคะ คือค่ารักษาพยาบาลจ่ายตามจริงไม่เกิน สามหมื่น บาท ในส่วนของการสูญเสียอวัยวะหรือเสียชีวิตจะสามารถเบิกได้ในวงเงินไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน บาท รวมแล้วทั้งสองกรณีนี้จะสามารถเบิกได้ในวงเงินไม่เกิน หกหมื่นห้าพัน บาทแค่นั้น และถ้าหากเรามีค่ารักษาพยาบาลส่วนเกินนี้ หรือค่าใช้จ่ายอื่นๆ เราสามารถไปเรียกร้องเอากับคนขับที่เป็นฝ่ายผิดได้โดยตรง โดยการเรียกคู่กรณีนั้นไปตกลงกันที่ชั้นตำรวจ ถ้าหากตกลงกันที่ชั้นตำรวจไม่ได้ ก็ให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาส่งสำนวนให้กับทางอัยการ และให้ทางอัยการส่งเรื่องฟ้องศาล ให้ศาลเป็นผู้ตัดสินต่อไปนะคะ พรบรถสำคัญมากนะคะ อย่าปล่อยให้ขาด เพราะไม่อย่างนั้นถ้าหากรถเราไม่มีพรบแล้วเกิดพลาดไปชนคู่กรณีได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตขึ้นมาแบบนี้ เราจะต้องเป็นคนรับผิดชอบในส่วนต่างๆตรงนี้เองนะคะ ด้วยความห่วงใย ปุ๊กกัลยาประกันรถยนต์ออนไลน์ ทีมอาจารย์แดงค่ะ